คอมเมนต์คำถามเอาไว้ว่าล้านนาเนี่ยหมายถึงที่ไหนนะมีคำว่าล้านนาขึ้นในสมัยใดรวมถึงว่าหมายถึงจังหวัดอะไรบ้างหลายคนสงสัยไหมคะว่าที่มีการบันทึกเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นปรากฏอยู่ในผ้ายันต์เครื่องรางของขลังต่างๆที่อยู่ในขอบเขตของคำว่าเครื่องรางล้านนานั้น เขียนด้วยภาษาอะไร สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะ หลายคนค่ะที่ติดตามดีมาสักระยะหรือว่าบางคนเนี่ยต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมายาวนานมากๆก็จะเห็นดีตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนาะจนมาถึงในปัจจุบันนี้ค่ะแล้วก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมว่ามีหลายคลิปเลยที่ดีจะหยิบขึ้นมาทำซ้ำแต่การทำซ้ำเนี่ยจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือดีจะไม่ลบคลิปที่เป็นคลิปตอนต้นๆของดีออกไปเนาะสาเหตุอย่างแรกค่ะคือก็อย่างที่ดีบอกเสมอแหละว่าดีอยู่ในฐานะของผู้เรียนรู้หรือว่าผู้ศึกษาพอมาในยุคนี้ก็เห็นว่าอ้อมีพัฒนาการในการเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะมีหลากหลายศาสตร์มากขึ้นมีองค์ความรู้มากขึ้นดีชอบเปรียบง่ายๆค่ะก็เหมือนกับตัวเองเหมือนเด็กตอนแรกเป็นเนสเซอรี่อ่ะตอนนี้ก็เป็นอนุบาลหนึ่งแล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะก็คล้ายๆกันฉันใดฉันนั้นค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถือเป็นการตอบคำถามสำหรับที่มีน้องคนหนึ่งนะคะน่ารักมากเลยที่ได้คอมเมนต์คำถามเอาไว้ว่าล้านนาเนี่ยหมายถึงที่ไหนนะคะหรือว่ามีคำว่าล้านนาขึ้นในสมัยใดรวมถึงว่าหมายถึงจังหวัดอะไรบ้าง ในคลิปนั้นเนี่ยดีน่าจะเท้าความไปถึงในสมัยของเอ่อพญามังรายเนาะแต่จริงๆค่ะนิยามคำว่าล้านนาที่เกิดคำว่าล้านนาจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยของพระเจ้าติโลกราชค่ะหรือว่าหากเราเทียบพศง่ายๆคือในสมัยพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน เอ่อตีเลขกลมๆแบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการจดจำเนาะนะคะส่วนเรื่องของข้อมูลเนี่ยรับชมแล้วเราก็สามารถจะไป search เพื่อที่เราจะได้แบบโอ้แคบวงเรื่องของแบบตัวเลขพุทธศักราชได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ และแน่นอนค่ะถ้าพูดถึงคำว่าล้านนาในปัจจุบันเนี่ยเนาะขอบเขตแน่นอนก็ต้องพูดถึงเฉพาะในขอบเขตประเทศไทยหรือดินแดนค่ะที่เคยอยู่ในการปกครองหรือที่เรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรล้านนาเนี่ยก็ต้องหมายถึงแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนซึ่งประกอบไปด้วยแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยาสงสัยไหมคะว่าที่มีการบันทึกเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นปรากฏอยู่ในผ้ายันต์ปรากฏอยู่ในเครื่องรางของขลังต่างๆที่อยู่ในขอบเขตของคำว่าเครื่องรางล้านนานั้น เขียนด้วยภาษาอะไร ภาษาโบราณต่างๆที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยจริงๆไม่ได้มีเพียงแค่ภาษาเดียวนะคะ ใครหลายคนโดยเฉพาะอาหารในภาคอื่นๆเนี่ยเราจะคุ้นชินหรือว่าเราจะรู้ว่าอักษรขอมเนี่ยถือว่าเป็นอักษรอันศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เราเห็นแล้วอักษรขอมบาลีและก็อักษรขอมไทยใช่ไหมคะแต่แน่นอนว่าค่ะในบริเวณของล้านนาเองเนี่ยเราก็มีตัวอักษรเป็นของตัวเราเองทีนี้ค่ะใครหลายคนที่เคยไปเที่ยวชมนะคะโบราณสถานหรือว่าวัดวาอารามต่างๆในบริเวณของขอบเขตตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราก็มักจะเห็นใช่ไหมว่าบริเวณป้ายนะคะที่เป็นชื่อของวัดเนี่ยก็จะมีภาษาซึ่งมีตัวกลมๆซึ่ง จะใช่ขอบไหมก็ไม่ใช่เนาะแต่ก็เอ๊ะก็สวยงามดีแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรที่เราเห็นอยู่นั่นแหละค่ะที่เป็นภาษาโบราณหรือว่าเป็นอักษรสำคัญของล้านนาแต่โบราณที่เราอาจจะใช้คำเรียกง่ายๆว่าตัวเมืองหรือว่าคำเมืองแต่จริงๆชื่อเรียกที่เป็นทางการก็จะเรียกกันว่าอักษรธรรมล้านนา ซึ่งอักษรธรรมล้านนาจะมีรูปร่างซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างจากอักษรขอมเนาะถ้าสำหรับใครที่เรียนอักษรโบราณจะรู้ดีว่าอักษรขอมก็จะมีหลักในการ พัฒนาการของรูปแบบตัวอักษรในรูปหนึ่งนะคะจากอิทธิพลในที่นู่นที่นี่ใช่ไหมอักษรธรรมล้านนาก็เช่นกันค่ะอักษรธรรมล้านนาเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงเนาะกับอักษรธรรมของล้านช้างหรือว่าทางภาคอีสานรวมมาจนถึงค่ะอักษรนะคะซึ่งเป็นอักษรโบราณไม่ว่าจะเป็นของบริเวณไทยใหญ่ไทยลื้อไทยเขินพม่ารวมถึงมอญ และแน่นอนว่าค่ะ นิยามหรือชื่อเรียกที่เป็นทางการเราเรียกว่าอักษรธรรมแสดงว่าในสมัยก่อนเนี่ยตัวอักษรหรือว่าตัวเมืองนั้นมีหลักสำคัญที่กล่าวกันว่าเป็นอักษรอันศักดิ์สิทธิ์เพราะใช้ในการบันทึกเรื่องของพระธรรมเรื่องสิ่งที่เกี่ยวข้องในพระพุทธศาสนาเอาไว้ ดังนั้นค่ะสิ่งที่ปรากฏอยู่ทั้งหมดเลยนะคะก็มีความหมายและก็มีนัยยะซึ่งเกี่ยวข้องกับความมงคลต่างๆแต่ทีนี้ค่ะเมื่อมีพัฒนาการในเรื่องของสังคมที่เปลี่ยนไปหรือว่าในเรื่องของการบันทึกเรื่องราวต่างๆเนี่ยอักษรธรรมหรือว่าตัวเมืองค่ะก็จะมีการใช้ในการบันทึกเรื่องราวต่างๆหรือองค์ความรู้ต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสตร์โบราณใดๆก็ตามค่ะคนสมัยก่อนท่านก็ใช้ตัวเมืองคำเมืองหรือว่าอักษรธรรมล้านนานี้ในการบันทึก สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปลักษณะนี้ของดีนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์เอาไว้เนาะว่าเอออยากเรียนรู้ต่อนะคะ ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าอย่างที่ดีพูดเสมอว่าดีไม่ได้อยู่ในฐานะผู้รู้ เพราะว่าศาสตร์โบราณทั้งหมดที่เราเห็นอย่างเช่นที่เราเห็นเนาะก็คือเครื่องรางของขลังผ้ายันเนี่ยค่ะ สมัยก่อนหรือครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ประพันธ์หรือบันทึกเอาไว้เนี่ยท่านไม่ได้เป็นผู้รู้ในศาสตร์เดียว ดังนั้นในช่วงอายุของเราเนี่ยค่ะอย่างดีเนี่ยสิบปีที่เริ่มต้นเนาะยังอยู่ในฐานะแบบ ไม่รู้ขึ้นอนุบาลหนึ่งได้หรือยัง ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะถึงอนุบาลสามนะคะตอนที่อายุเท่าไหร่ เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องค่อยๆค้นหา แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ได้มาเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปด้วยกันกับดีค่ะ